โอ้อะไร
มันบิดแบบ
บิดข้างนี้สวยแล้ว
บิดบน
มาเซ็นไป
เพราะว่าอันนี้มันขั้นตอนเยอะ
ขั้นตอน มาที่ช่อนี่แหละกลับไปกลับมานี่แหละ
ใช่
แต่มันสวย มันทำได้มันสวย
อืม เขารวบ
โอเคครับ ฉันว่าโทรศัพท์แกมันคุ้มมากเลยนะซื้อไอ้ตัวนี้มาเนี่ย
ใช่
ฉันซื้อกล้องมาคุ้มคุ้มถ้าเลยใช้นะ
อืมเท่าไหร่นะอาจารย์
ต้อง พี่ซื้อมา12,000 16,500
โอ้โห36,000อะ
เอ้ยแต่มือหนึ่งมัน20,000
เหรอ
20,000 22,000
รับได้ ซื้อ มีตังค์แล้วนะเงินเดือนโอนมาแล้วแต่ไม่ได้เอาATM มาด้วยครับ หาเป๋าตังค์ไม่เจอเมื่อเช้า
พี่เน่เดินให้โอนให้วันนั้นปะ